ป้าเชง บุญไทย ตั้งเด่นชัย ประธานในพิธีบรรจุพระโพธิสัตว์กวนอิมเหรียญเทพเจ้าไฉ่ซิ้งเอี้ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภและพระเครื่องจำนวน 84,000 องค์ ตามพระธรรมขันธ์ ณ วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม กม.30 บางเมฆขาวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อเวลา 10:09 น.ของวันที่ 4 เมษายน 2566 ที่บริเวณมณฑลพิธีสถานที่ก่อสร้างวิหารพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ซอยเทศบาลบางปู 52 บางเมฆขาว ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ป้าเชง นางบุญไทย ตั้งเด่นชัย ประธานบริหารหจก.เด่นชัยปากน้ำ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อบรรจุพระโพธิสัตว์กวนอิม เหรียญเทพเจ้าไฉ่ซิ้งเอี้ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภและพระเครื่อง จำนวน 84,000 องค์ ตามพระธรรมขันธ์ โดยเทพเทวาเพื่อเลียบเคียงบรรจุเข้าไปยังแท่นของวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม ตามประเพณีโบราณตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ โดยมีซินแสกวง อาจารย์นาวิน อมิตาเรืองกิจ ประธานบริหารพุทธสถานจีเต็กลิ้ม จังหวัดนครนายกเป็นเจ้าพิธีในครั้งนี้ค่ะ พร้อมด้วยนายอัครวัฒน์ อัศวเหม นางขวัญใจเกตงาม นางสาวรุ่งนภาตั้งเด่นชัย ตลอดจนศิษยานุศิษย์ หัวหน้าช่างและทีมงานก่อสร้างวิหารพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ทางด้านซินแสกวง หรืออาจารย์นาวิน อมิตาเรืองกิจ ประธานบริหารพุทธสถานจีเต็กลิ้ม จังหวัดนครนายกเจ้าพิธี ได้เปิดเผยว่า พระเครื่องทุกองค์พร้อมทั้งเหรียญเทพเจ้าไฉ่ซิ้งเอี้ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภที่บรรจุเข้าไปยังแท่นของวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม จะมีชื่อนามสกุลของผู้มีจิตศรัทธา ได้จารึกไว้ในองค์พระทุกองค์ ทั้งหมดหมายความว่าชื่อเหล่านี้ที่ได้จารึกไว้จะอยู่ที่ใต้ฐานพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่แกะด้วยหินแกรนิตทั้งองค์ โดยมีหน้ากว้าง 4 เมตร สูง 7 เมตร ประดิษฐานอยู่ณที่นี้ ซึ่งขั้นตอนพิธีวางแผ่นศิลาฤกษ์ในการบรรจุพิธีจริงๆ คือวันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 เวลา 13:45 น.โดยจะมีพิธีบรรจุแผ่นดวงราชาโชค ยังแท่นของพระโพธิสัตว์กวนอิมในวันดังกล่าวด้วยค่ะ โดยป้าเชงหรือนางบุญไทยตั้งเด่นชัย ประธานบริหารหจก.เด่นชัยปากน้ำได้กล่าวขอเชิญชวนกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน มีโอกาสอยากให้มาร่วมทำบุญกันตามกำลังศรัทธา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ในส่วนของการก่อสร้างวิหารพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ คืบหน้าไปกว่า 60% แล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างขึ้นโครงปูกระเบื้องหลังคาโดยคหบดี และผู้มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญสร้างอาคารหรือสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิม ได้ที่หจก.เด่นชัยปากน้ำ โทร 02 702 1921 ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะนำพระ 84,000 องค์นะตามพระธรรมขันธ์เนี่ยมาบรรจุณที่วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมบางเมฆขาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับแต่ว่าขั้นตอนในการวางแผนฤกษ์และในการบรรจุพิธีจริงๆคือวันจันทร์ที่ 10 เมษายนเวลา 13:45 น.ตอนนี้ก่อนที่จะถึงวันนั้นพระเหล่านี้ก็จะต้องถูกทำพิธีบวงสรวงทวยเทพเทวาและเรียบเรียงเข้าไปในแท่นของพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นี้ฉะนั้นเนี่ยการทำพิธีแบบนี้ ตามโบราณประเพณีตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์และปัจจุบันเนี่ยถือเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาที่มีบุญมากนะครับพระทุกองค์เนี่ยนะครับก็จะ มีชื่อของผู้ศรัทธาได้จารึกไว้ในองค์ทุกองค์ทั้งหมดหมายความว่าชื่อเหล่านี้จะอยู่ที่ใต้ฐานองค์พระโพธิสัตว์ ที่แกะด้วยหินแกรนิตทั้งองค์สูง 7 เมตรหน้ากว้าง 4 เมตรนะครับประดิษฐานอยู่ณตรงนี้ นะครับโดยที่ในช่วงที่ทำพิธีวันนี้นะก็มีท่านอัครวัฒน์นะครับอัศวเหมแล้วก็คุณแม่บุญไทยตั้งเด่นชัยเป็นต้นเป็นประธานผมเป็นเจ้าพิธีในการทำพิธีเพื่อที่จะได้อัญเชิญ พระเหล่านี้ลงไปในแท่นฐานนะครับ
ขอชวนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านมีโอกาสได้มาร่วมกันทำบุญเล็กน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธานะเมื่อวันพระสอง ก็มันแข็งแรงก็คือ
ครับ